ขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรดารา อ.ยุทธชัย นักชกมุมน้ำเงินครับลูกหลานจากจังหวัดหนองบัวลำพูเสียงปรบมือต้อนรับเพชรแสงจันทร์วอทวี ชาตรีภูมิภาษาและก็คุณโคมลนาคสุวรรณครับทั้งสี่ท่านครับเชิญครับท่านอยู่ที่ไหนเชิญด่วนเลยครับ วันนี้ถือว่าทุกท่านมาเป็นสมาชิกอบต.และก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับที่มาร่วมเชียร์ในวันนี้
จะทำนาครับ4 ทุ่มเสร็จแล้วครับจะ5 ทุ่มแล้ว
ยังไม่ดึกครับ
ครับเหลืออีก7 คู่นี่คิดว่าคงประมาณตี 1
ครับก็ยังไม่ดึก
อย่างเร็วครับ
ก็ยังไม่ดึกครับ ผมถึงบ้านสว่างพอดีครับ อ่ะคู่นี้ครับเพชรดารา อ.ยุทธชัยกำลังจะเป็นบัณฑิตสาวครับจะเป็นนักกฎหมายในเร็ววันนี้นะครับชกมวยไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังขอตังค์พ่อใช้อยู่ครับเป็นลูกสาวของท่านผอ.ยุทธชัยสุโกศิเป็นครูมวยเอไลเซนเป็นระดับเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนะครับอาจารย์ยุทธชัยหรือว่าผอ.แดงครับจากอำเภอผาขาวจังหวัดเลยส่วนน้ำเงินครับเพชรสังจันทร์วมณีวันครับจากอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ก็ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งมวยที่สดขึ้นมาต้องบอกว่าชั่วโมงหลังนี้เพชรแสงจันทร์นี่สดขึ้นมา
แล้วก็กำลังรอรับให้คุณเลยครับเพชรดาราเรียกว่าเป็น นะครับ ลูกสาวของผอ.ยุทธชัยสุโขจิตครับเรียกว่าเป็น ผู้สืบสานในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
คู่ต่อไปขอมวยเด็กก่อนนะครับขออนุญาตขอมวยเด็กก่อนลอตเตอรี่กับพัดถิ่น จบลอตเตอรี่กับพัดถิ่นแล้วดูน้องเบิร์ดกับแจ็คนะครับ แล้วก็
ยังไม่เห็นมาครับก็อยู่ที่ครูแสบว่า นะครับมังกรดำกับชาตินรกต้องติดตามหาดูด้วยนะครับแต่พร้อมแล้วจะแทรกให้ แต่ว่าหลังจากมวยคู่นี้ครับเราจะเอานำมวยเด็กขึ้นมาต่อยนะครับ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างลอตเตอรี่กับพัดถิ่นครับไปรับรวมไปสวมขึ้นมารอได้เลยนะครับ แล้ว
นะครับคู่ไหนดูเดือดให้ทันที
แต่ดูเดือดก็ต้องตูต่อยให้เต็มที่ถึงจะดูเดือด
ก็เหมือนสักครู่นี่แหละครับ
เหมือนกัน นะครับนี่ก็เป็นมวยดีสตรีเพศแม่ทีมประดับแฟนมวยได้ติดตามตัวกันไปครับกรรมการชี้ขาดบนเวทีก็เป็นกรรมการวันลบประภาสารนะครับในชุดของเพชรนูนนะครับวันนี้นำทีมใหญ่มาครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมแดงสิงห์ประโคครับแล้วก็สุวิทย์อัครเดชอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ติดตามมาให้บรรดาพี่น้องแฟนมวยได้ชมกัน ยกแรกๆต้นๆยกของมวยคู่นี้ก็ยังไม่มีอะไรกันมากมายครับ ก็ค่อยว่ากันไป
ขอให้มณีดำกับ ชาตินักรบครับขึ้นมานั่งรอที่นี่เลยครับเดี๋ยวนี้นะฮะขึ้นมานั่งรอรวมอยู่บริเวณรถเทคนิคนะครับนวมให้ไปรับเอา อยู่หน้ารถเทคนิคนะครับอย่าให้ช้าครับขึ้นมานั่งรอเลยไม่งั้นแล้วเราจะยกออกทันทีนะครับเพราะว่าถือว่าเราเสียเวลากับมวยคู่นี้มาพอสมควรนะครับ น่าจะได้ยินเสียงนะครับคู่ต่อไปขึ้นมานั่งรอเดี๋ยวนี้ครับ เพราะว่ามวยไทยไก่เดือยนี่มันจบได้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นนกไหนๆก็ตาม มณีดำ มังกรดำวมณีวันกับนักรบดำววัฒนะนะครับได้ขึ้นมานั่งรอเลยครับแล้วก็ลอตเตอรี่กับก่อนลอตเตอรี่กับพัดทินแล้วก็เดี๋ยวค่อยมณีดำเดี๋ยวเราก็ข้ามไป
ส่วนบนเวทีนั้นเป็นมวยดีสตรีเพศแม่ครับหน้าตาสวยๆใสๆแต่ว่าแข้งโหด แต่ด้านบนแดงก็เป็นเพชรดาราครับอยุทธชัยจากผาขาว ทางด้านบุญมันก็เพชรแสงจันทร์ครับจากอำเภอศรีบุรีครับ ไปดูแข้งโหดทวงครับ บรรดาผู้ชายถ้าต่อยไม่ได้เหมือนกับมวยสตรีในหน้าอายนะครับมวยคู่นี้ ก็เสียเปรียบความสูงด้วยนะครับเพชรแสงจันทร์กับเพชรดารามีแต่เพชรตัดเพชรนะครับมวยคู่นี้ ว่าจะเป็นอย่างไรครับเพชรแสงจันทร์ มอมณีวันครับ จากหนองบัวลำพูอำเภอศรีบุรีครับทีมงานของโพนรงดาวศรีบุรี ส่วนทางด้านมุมแดงนั้นเพชรดารานั้นเป็นลูกสาวนะครับของท่านผอ.ยุทธชัยสุโกจิของค่ายผอ.ยุทธชัยอำเภอผาขาวครับดังที่ อ้นธนพลได้นำเรียนบรรดาพี่น้องแฟนมวยไปแล้วครับ ยกแรกนี่ยังไม่มีอะไรกันได้บ่ายวางแข้งซ้ายไปครับเพชรดารา เพชรแสงจันทร์ฝ่ายเดินหน้าเขาหาครับเพชรตัดเพชรเพราะว่าทั้งเพชรดาราก็เพชรแสงจันทร์ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับความมันยังไม่เปิดมานะครับยังไม่เดือด เป็นมวยดีสตรีเพศนะครับเดินหน้าไปหาทีขวาสูงครับเพชรดาราหมดยกที่หนึ่ง
ทีมงานไปรับนวมให้เด็กนะครับบริเวณรถเทคนิคนะครับนู่นฝั่งทิศนู้นเลยครับ ฝั่งทิศใต้นะครับไปรับนวมอยู่ที่ทีมงานฝั่งทิศใต้เลยครับทีมงาน ของมวยเล็กคู่ต่อไปอาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะครับอาจจะยัง ดูว่ายังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแต่วันนี้คนเยอะครับเพราะว่ารถเทคนิคเราต้องไปจอดไกลหน่อยครับ
พัดถิ่นอบตนาหนองทุ่งครับจากอำเภอชุมแพด้วยนะเนี่ยทางด้านพัดถิ่น
พัดถิ่นครับกางเกงสีอะไรมีกางเกงสีแดงไหมถ้ามีสีแดงสวมมาครับคุณอุทัยขับมุมกัน ลอตเตอรี่ใช้นวมสีน้ำเงินนะครับทีมงานฝ่ายเทคนิคครับแจ้งด้วยครับได้ยินแล้วนะฮะน่าจะได้ยิน ให้ลอตเตอรี่ใช้นวมสีน้ำเงินครับมันจะได้ไม่ดูยากครับ
แล้วก็มาดูบนเวทีครับคู่นี้เป็นมวยหญิงระหว่างเพชรดาราธนบุญแดงกับเพชรแสงจันทร์ในมุมน้ำเงินเพชรดาราขึ้นเข่าขวาเจอเข่าขวา แข้งซ้ายไปแข้งขวาตามแข้งซ้ายตัวเองเสียหลักล้มไม่เป็นไร ลูกนี้นิดหน่อย นะครับก็ตีกันเจียวไปทางซ้ายกับเวทีอาจจะลื่นหน่อยครับ เพชรดาราครับธนบุญแดงเพชรแสงจันทร์เตะขวาต่อยขวาเข้าไปทุกใน สอดในไร้แขนครับตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายที่หน้าขาครับตีเชือกกรรมการสั่งแยกปล่อยมือบาท กรรมการวันลบประภาสารนะครับ ในทีมงานของเพชรกระนวล เพชรแสงจันทร์ยังเป็นฝ่ายเสืบสายหาเตะขวาแรกเพื่อวางแข้งซ้ายมาครับเพชรดารา เดินหน้าไปหาอยู่ไม่ลดละความตั้งใจครับเพชรดารา ได้ความขยันนะครับเดินหน้าไปตลอดแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างความสูงเนี่ยไม่ถึงครับเพชรดารามาแข้งขวาครับเริ่มจะมีเสียงดังหาแล้ว เริ่มจะออกอาวุธแล้วครับ
ดูว่าวันนี้เพชรแสงจันทร์เขาเรียกว่าแบกรุ่นขึ้นมาครับมาเจอกับมวยรุ่นพี่ที่เก๋าเกมกว่าต้องดูว่าการวางแผนของทีมงานจะเป็นยังไงครับทีมงานของครูแสบ
ก็มีลูกที่ขวาครับทางด้านเพชรแสงจันทร์ บอกว่าไม่สนตัวสูงไม่เป็นไรเดี๋ยวจะโดดลงให้เตี้ยให้ถึงเท่ากัน นะครับ เดินหน้าก็ไปหาไม้เพชรดาราที่หัวสกัดเอาไว้ครับเพชรแสงจันทร์อาลูกนะครับเจอหมัดใจแข้งของเพชรดาราก็แบกให้ ยกนี้เป็นยกที่สองครับ ทีมสกัดไว้อีกทีหนึ่งครับเพชรดาราเพชรแสงจันทร์พยายามเดินหน้าเข้าหาวางแข้งขวาพับนอกเตะแข้งขวาสวนเข้าไปให้
เล็กกว่าจะเดินครับเพชรแสงจันทร์ เล็กแต่เดินครับเล็กแต่เดินสู้ครับอาจารย์ครับ
ก็เรียกว่าต้องชิงจังหวะก่อนแล้วครับเพชรแสงจันทร์เข้าไปคลุกใน โอ้ยลูกนี้ครับปลดบอกมาตีเข่าขวาเตะเข่าซ้าย
อ้าวจะเป็นนอกกับในหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นนอกกับในไหมเนี่ย แม่อาวุธครบเครื่องหลากหลายอยู่ที่เพชรดาราครับแต่ว่าเห็นเข่าในแล้วครับมาหนึ่งชุดครับเพชรแสงจันทร์
ก็พยายามจะเดินเข้าไปนะครับเข้าไป ล็อกตีเหมือนกันทางด้านเพชร แสงจันทร์เพชรดาราก็ตีกระเชียงออกมาที่ขวาสกัดไว้เพชรดาราครับเจอแข้งของเพชรแสงจันทร์เพชรดาราเตะซ้ายหมดยกที่สองครับ แดงแล้วก็พัดทิมมุมน้ำเงิน นะครับลอตเตอรี่ถ้า ไปรับดวงมาสูงเลยก็ดีครับเป็นทางด้านมุมแดงครับ
ครับถูกต้องครับแล้วก็คู่ต่อไปหลังจากมวยเด็กก็จะเป็นน้องเบิร์ดสิทธิ์ดอนคิงกับแจ็คเกียรติพัทรพันธ์แล้วก็ดูมวยเด็กเก็บตกอีกคู่ครับมังกรดำวอมณีวันกับชาตินักรบวอวัฒนะนะครับ ครูแสบก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับทีมเหลือมาไม่มีขาดตกบกพร่องนะครับทีมงานเราจัดให้หมดครับครบตามใจ
ตอนที่เวลาเจ้าของที่ไปที่ศาลก่อน
เดินชนนะครับตัวเล็กเดินชนนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นเกมคนละทางครับแดงนี่อาวุธหลากหลายครับเป็นมวยจังหวะฝีมือมีเข่าด้วยแต่ว่าทางฝั่งน้ำเงินนี่เพชรแสงจันทร์นี่ในล้วนๆเลยครับเห็นแล้วครับ ใครจะสวมหัวใจสิงครับ เพราะว่ามวยหญิงนี่สู้กัน5ยกนี่ถือว่าเวลาให้แค่2 นาทีนะเท่านั้นนะครับ จับได้แล้วตั้งกำแพงขวางไปเข่าซ้ายมาก่อนโดนตีขวาคืนเข่าซ้ายมาตีเข่าขวาคืนเอาลากเข้าไปตีเข่าซ้ายโดนขวาโต้คืนเอาละครับท่านผู้ชมครับ มากยกไปเรื่อยๆก็ดูดื้อยา เขาเรียกว่าไม่กลัวน้ำหมูไม่กลัวน้ำร้อนอย่างเพชรแสงจันทร์ครับเอายังไง แข้งไม่โดนต่างฝ่ายต่างไม่โดนจับตีเข้าขวา ขวางหน้าดีปิดมา เอาครับขวาตีคืนไปที่กลางหลัง
ก็ถือว่าเป็นการสู้กันจนถึงที่การของมวยคนนี้ เห็นแสงจันทร์ก็ไม่ลดละความตั้งใจของจับเดินหน้าเข้าไปหาทีมซ้ายไป แต่ทีมขวาสวนนะครับสกัดการเดินอีกแล้วที่บีเตะแข้งขวาพยายามเดินหน้าเข้าไปหาครับแข้งขวาไปเพชรดาราเพชรแสงจันทร์ไปตีไปตีเข้าขวา ขวาตีได้ไหม นะครับเพชรดาราจะตั้งกำแพงหน้าไว้ครับแต่ขึ้นเข้าซ้ายอีกต่างหากเข้าซ้ายแล้ว
โอ้โห เอาละอาจารย์ครับอย่างที่บอกครับตัวเล็กไม่กลัวตัวใหญ่นะครับเดินชมนะครับเพชรแสงจันทร์
โอ้ย ก็ยิงเดินก็ยิงเดินเข้าไปเดี๋ยวในยกที่สามก็เตะขวาเบิดมาครับก็ไปทุกใน ลูกจากนี้เพชรดาราบอกว่าทำหนัก เตะซ้ายมาก่อนจะ เดินไปหาใหม่เพชรดาราค่ะเพชรแสงจันทร์เตะซ้ายเพชรดาราเตะขวาเพชรแสงจันทร์ไปทุกในตีเข้าซ้าย ตีเข้าขวาครับเพชรดารา เพชรแสงจันทร์ก็เข้ามาตนาดนั้นครับตัวเล็กแล้วก็เดินเข้าหาเจอสกัดแบบนี้ได้ยากเหมือนกันเตะสายไปนำตาขวาอันแค่ขวาสูงต่อยคนได้ไหมหน้าเอาละครับเอาละครับเพชรแสงจันทร์เอาเมื่อ3-4 เมตรโคตรเมตรยกที่สาม
โอ้โหเพราะบ่มจนได้กระดูกจนได้ครับแม่ พักสักครู่ครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา
ตอนนี้ก็เป็นการพักยกในยกที่3นะครับ ทางด้านมุมแดงก็คุณพ่อเกิดมาครับพอยุทธชัยสุโกศิมาดูลูกสาวครับ เรียกว่าทายาทมวยไทย ที่รู้จักกันมาตลอดครับ สืบทอดในเรื่องของวิชามวยกับคุณพ่อ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับโพนรงค์ดาวศรีบุรีนว่าครูศาสตร์ ดูให้ดีครับไม่ใช่ฝรั่งนะครับเสื้อสีเหลืองเนี่ยเป็นหัวหน้าค่าย ศิษย์ครูศาสตร์และว่าบอมณีวันนะครับจากอำเภอศรีบุรีครับกำลัง นวด เพื่อที่จะให้พละกำลังที่มันสูญหายไป3ยกในยกที่4นี้จะเป็นยังไงครับยก4ยก5เนี่ยก็ถือว่ามวยไทยเนี่ยต้องมาเอากันจริงๆในยกนี้แหละครับ3ยกดูมาแล้วเป็นยังไงครับส่วนคู่ต่อไปอ้นเป็นของลอตเตอรี่ใช่ไหม
ใช่ครับคู่ต่อไปลอตเตอรี่
นะครับว่าถึงเวลาพิธีกรเชิญขึ้นไปก็ขึ้นมาเลย ยังไม่ต่อยชาตินักรบใช่ไหม ผมก็งงอยู่เหมือนกันดูมวยก่อน นะครับผมไม่มั่นใจว่ามวยคู่นี้ จะเป็นไงครับมาดูคู่ยกที่สี่ยกนี้เพชรดาราแดงเพชรแสงจันทร์น้ำเงินเพชรดาราได้เปรียบความสูงนะครับแต่กับคนเก่าเพชรแสงจันทร์ทำไงดี พยายามจะเปิดมาต่อย ดูครับยกที่สี่แล้วยกนี้เพชรแสงจันทร์พยายามเดินวางแข้งหัวใจแข้งซ้ายสวน โยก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 ครับเพชรแสงจันทร์วางลีลาครับดีมาขวาเข่าซ้ายเพชรดารา นะครับตั้งเข่าขวาบังไว้เจอเข่าซ้ายที่หน้าขากรรมการสั่งแยกปล่อยไป ว่ากันไหมเดินหน้าไปหาแล้วครับเพชรแสงจันทร์ไม่กลัวแล้วครับเรือไม่กลัวใส่สีเดินเข้าไปไล่ที่ต่อยขวาเดินเข่าซ้ายเตะเข่าขวาของเพชรดาราเพชรแสงจันทร์ตีเข่าขวาโก้มาเตะเข่าซ้ายตีเข่าขวา เพชรดาราเพชรแสงจันทร์ก็ตบตีเข่าขวาเอาแล้วครับตีหัวลอดเชือก
เราเห็นแล้วครับอาจารย์นะเห็นแล้วว่าวันนี้เพชรแสงจันทร์มาแบบหมูไม่กลัวน้ำร้อนจริงๆครับ นอกกับใน มวยอย่างทางด้านเพชรดาราอาวุธครบเครื่องแต่ว่าน่าจะเข่าเป็นยังไงครับแต่ว่าตอนนี้เห็นเพชรแสงจันทร์เดินปั้มเข่าแล้วครับจับตีได้ไหมยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับ
ก็เรียกว่าหัวใจใหญ่กว่าตับครับทางด้านเพชรแสงจันทร์ เดินทางมาไกลข้ามปูมาหลายปูหลายลูกนะครับตามภูดูมาทางฝั่งนี้ มาถึงภูกระดึง ต้องเข้าให้ถึงเข้าให้ได้ให้ชัดเจน ส่วนเพชรดาราก็มาจากอำเภอผาขาวครับ อำเภอผาขาวจังหวัดเลยตัวเจ้าถิ่นเหมือนกันตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาครับติดเชือกกรรมการสั่งแยกปล่อยออกไป เดินแล้วครับเพชรแสงจันทร์ต้องเดินแล้วครับไม่สู้ก็ไม่มี ยังไงล่ะไม่มีรูที่จะได้เหมือนกันเดินหน้าไปหาใหม่
โดนเข่าครับล็อกมาโดนเข่าครับยกสี่อ่อนเนื้ออ่อนนมไม่ได้นะครับเพราะว่าเพชรแสงจันทร์แกยังเร่งเร็วอยู่หมัดขวามาจับได้เสียบเข่าขวาเสียบเข่าขวาเสียบ
เอา เอาแล้ว
ท่านนายก นายกอันชิตครับรถดับเพลิงอยู่ไหนครับนายกอันชิตโอ
เพชรแสง้จันทร์เข้ามุมว่างไปลูกเข้ามุมว่างไปเพชรแสงจันทร์
แม่โดนนับยกสี่แล้วด้วยครับรอดไม่รอดแข้งขวามา
ต่อแล้วครับ ไปยังไงมายกนี้เข้าขวาเอาอย่างนี้
เข่า เข้า
ไม่ไหวแล้วนะครับท่าน กรรมการยุติการชกแล้ว
ไฟไหม้ครับโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ธรรมดาแล้วครับเนี่ย
วอดวายไปหมดแล้วครับตอนนี้
ใช่
โอ้โห แม่เพชรแสงจันทร์มันได้ใจอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว
เป็นที่สะใจของครูสาบแล้วครับมาถึงในยกที่สี่นี่เองทางด้านเพชรแสงจันทร์ทำได้สำเร็จครับ ก็เป็นการมวยที่รู้คุ้นเคยกันดีนะครับระหว่างอยุทธชัยกับครูสาบโพธลงดาวศรีบุรีครับ
ครับเราไปดูมวยไทย3ยกเลยครับเป็นมวยเด็กครับนักชกมุมแดงจาก